สวัสดีค่ะ เจอกับเอสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะมาสอนทำกระเป๋าใบนี้กันเลยค่ะ ซึ่งใบนี้มันทำง่ายมากๆเลยค่ะ เอสอยากให้พี่ๆเพื่อนๆทำตามเนาะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันดีกว่าค่ะ
ค่ะเรามาดู pattern กันนะคะ ซึ่ง pattern กระเป๋าใบนี้มันจะมี 2 ชิ้นด้วยกัน ซึ่งชิ้นนี้คือชิ้นตัวกระเป๋านะคะ อันนี้คือชิ้นฝากระเป๋า ถ้าเรามาดู pattern ชิ้นตัวกระเป๋าเนี่ย ให้เพื่อนๆตีกรอบโดยรอบเลยนะ ซึ่งการตีกรอบเนี้ยจากริมเนี้ยวัดมา 7 นิ้วนะคะ แล้วก็ลงมาตรงนี้อยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ ซึ่งถ้าเราได้มาโค้งด้านบนด้านหน้ากระเป๋าตรงเนี้ยให้เพื่อนๆวัดจากริมนี้ 1 นิ้วนะคะ ส่วนตรงเนี้ยให้เราแบ่งครึ่ง แล้วจากแบ่งครึ่งเนี้ยลงมา 1 เซนนะคะ ตีโค้งนะคะ ตีโค้งเป็นรูปด้านบนกระเป๋า ซึ่งตัวเนี้ยที่เราวัดมา 1 นิ้วก็ตีโค้งได้เลยนะคะ ซึ่งกระเป๋าใบนี้มันจะมีจับเกล็ด ซึ่งเกล็ดตรงนี้ก็คือเกล็ดด้านซ้ายด้านขวา ซึ่งเกล็ดตรงเนี้ยช่องไฟตรงเนี้ยให้กว้างอยู่ที่ประมาณ 2 เซนนะคะ ตีฉากขึ้นมาได้เลย มันจะเป็นลักษณะแนวโค้งๆหน่อยนะคะ กระเป๋าใบนี้ชิ้นตัวด้านหน้าด้านหลัง เรามาดูชิ้นฝากันค่ะ ซึ่งชิ้นฝาชิ้นเนี้ยเหมือนเดิมค่ะ ให้เพื่อนๆตีกรอบได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เอจะอยู่ที่ 5 นิ้ว นะคะ แล้วก็ลงมาตรงนี้ 5 นิ้วครึ่งนะคะ จากริมเนี้ยเข้ามา 1.5 เซนนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆตีโค้ง แล้วก็ตีโค้งมาจนถึงกึ่งกลางนะคะ แพทเทิร์นตัวนี้นะ ให้เพื่อนๆหาจุดกึ่งกลางนะคะ บนล่าง เหมือนกันค่ะ ชิ้นตัวกระเป๋าให้เพื่อนๆหาจุดกึ่งกลางบนล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์วิธีทำกันค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นวัสดุอุปกรณ์กระเป๋าใส่เหรียญที่เอสแนะนำเพื่อนๆนะคะ เรามาดูวัสดุกันเนาะ ตัวนี้เป็นใยโพลีเอสเตอร์นะคะ ซึ่งไซส์อยู่ที่ประมาณ 80 กรัม หรือว่า 100 กรัมก็ได้ค่ะ เพราะว่าเอสใช้เนื้อบางๆนะ เอสจะไม่ใช้หนามาก ส่วนตัวนี้เป็นผ้าซับใน ผ้าตัวนอกตัวนี้เอสจะใช้เป็นผ้ายีนนะคะ ซึ่งผ้าตัวนี้เป็นผ้าทำชิ้นฝากระเป๋า ผ้ากุ้น แล้วก็อันนี้เป็นลูกไม้ที่เราจะตกแต่งด้านหลังนะคะซิปตัวนี้อยู่ที่ 6 นิ้ว แล้วก็ดุมแป๊กแม่เหล็กค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้เอสวางผ้าตัวแล้วก็ใยโพลีเอสเตอร์นะคะ ประกบกันเนาะ เหมือนกันค่ะกับชิ้นฝาวางผ้าตัวและใยโพลีเอสเตอร์ประกบกันนะคะ 2 ชิ้นเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาตีตารางกันนะคะ จริงๆแล้วสีด้ายเนี่ยเพื่อนๆจะใช้สีอะไรก็ได้เนาะ แต่ว่าตีตารางเส้นเนี้ยของกระเป๋าใบเนี้ยเอสขอเป็นด้ายสีแดงแล้วกันค่ะ สีมันจะได้โดดเด่นตัดกับผ้านะคะ ค่ะอันนี้ตีตารางเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่เอสบอกนะ อันนี้ 2 ชิ้นนะคะ ชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง อันนี้คือ pattern ที่เอสได้สอนสร้างแบบตะกี้นะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยกลัดเข็มหมดนะคะ ซึ่ง pattern ตัวนี้เผื่อเย็บโดยรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพอเรากลัดเข็มหมุดอย่างนี้ แล้วเราก็ตัดตาม pattern โดยรอบเลยค่ะ ทั้ง2ชิ้นนี้ตัดเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวนี้คือชิ้นฝากระเป๋า pattern ตัวนี้เอ็ดเผื่อเย็บเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าฝากระเป๋าเนี่ยเราจะกุ้นกันเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตัดโดยรอบตามนี้เลย ส่วนชิ้นซับในก็ตัดเหมือนต้นฉบับเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้พอเราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิ้นด้านหน้าด้านหลัง ซับในด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ชิ้นฝานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บเกล็ดซ้ายขวากันนะคะ ซึ่งเกล็ดตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆเย็บหมดทุกชิ้นเลยเนาะ วิธีเย็บง่ายๆเลยค่ะ พับทบมาในลักษณะนี้นะคะ จริงๆแล้วเกล็ดตรงนี้มันก็คือก้นกระเป๋าของเรานี่แหละค่ะ ซึ่งก้นกระเป๋าตรงนี้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่อยู่ที่เราเลยนะคะ ว่าเราต้องการจับทวิตก้นกระเป๋าตรงเนี้ยเล็กใหญ่แล้วแต่เราเลย อันเนี้ยเทสทำ pattern ตัวเนี้ยห่างกันประมาณ2เซนนะคะ แล้วเราก็เย็บเป็นเกล็ดอย่างนี้โดยรอบเลย อันนี้คือก้นกระเป๋านะคะ ทำอย่างเงี้ยทั้งหมด4ชิ้นนะคะ ชิ้นตัวนอกหน้าหลัง2ชิ้น แล้วก็ชิ้นซับในเย็บเกล็ดให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้เย็บเกล็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ซ้ายขวาเนาะ แล้วเดี๋ยวเรากลับตรงนี้ออกมา เพื่อที่จะตัด คลิปเกล็ดตรงนี้นะคะ เวลาเย็บมันจะได้ไม่หนาค่ะ เวลาเย็บเนี่ยแบะตรงนี้ออกนะ เหมือนกันนะคะ 2ชิ้นเลย อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาประกบกัน อันนี้อีกด้านนึงนะคะ ที่เราเย็บเนาะ กลัดเข็มหมุดไว้นะคะ ล็อกเข็มหมุดไว้เลย เกล็ดชนเกล็ดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะเย็บย้ำหัวย้ำท้ายวนโดยรอบอย่างนี้นะคะ อันนี้คือชิ้นตัวกระเป๋า เย็บอย่างเงี้ยทั้งซับในแล้วก็ตัวนอกนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้เย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ตัวนอกแล้วก็ซับในเนาะ เดี๋ยวเราจะมากลับกันดูนะคะ สังเกตนะคะว่าตรงนี้คือก้นกระเป๋าที่เราจับจีบกันเนาะ อันนี้คือก้นกระเป๋านะคะ กระเป๋ามันจะได้ทรงประมาณนี้ อันนี้ตัวนอก ส่วนตัวนี้คือซับใน เหมือนกันเลยค่ะ ให้เรากลับกันดู ส่วนตัวนี้คือชิ้นฝา ชิ้นฝาที่เราตัดตามแพทเทิร์นแล้วนะคะ เนาติดกับซับในโดยรอบ พอเราเนาเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะมากุ้นกัน ซึ่งอันนี้เป็นผ้ากุ้นนะคะ ให้เราวางในรูปลักษณะนี้ก่อนเลย กุ้นตรงนี้ค่ะ 1ตีนผีโดยรอบเลยนะคะ เย็บกุ้น1ตีนผีไปเลยนะคะค่ะนี้คือกุ้นฝากระเป๋านะคะได้กลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเย็บกุ้นกันเนาะ เย็บกุ้นเนี่ยจะตกล่องก็ได้นะคะหรือว่าเทิร์นขึ้นไปบนกุ้นคลิปกุ้นตรงนี้นิดนึงก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆเลย เดี๋ยวเอสขอเย็บตกร่องก่อนละกันเนาะถ้าเพื่อนๆไม่แม่นก็เนาไว้ก่อนหรือไม่ก็สอยมือไปเลยค่ะ อันนี้กุ้นโค้งตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามากุ้นกันอีกกุ้นข้างบนอีกทีนึงค่ะ ค่ะพอเรากุ้นชิ้นนี้เรียบร้อยแล้วเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะคาดข้างบนด้วยอีกด้านนึงนะคะ วางเหมือนเดิมเลยเย็บ1ตีนผีเลยนะคะ แล้วก็พับกุ้นเย็บ เหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะนี้ชิ้นฝาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ด้านหน้านะคะอันนี้ด้านหลังนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันตัวกระเป๋ากันเนาะซึ่งตัวกระเป๋าที่เราเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ส่วนซับในให้เราสอดผ้าซับในใส่ไปเลยนะคะประกบไปเลยเนาะ ประกบอยู่ในรูปลักษณะนี้นะคะ กลัดเข็มหมุดไว้เนาะ พอเรากลัดเข็มหมุดเสร็จปุ๊บเนาปากกระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะ พอเราเนาปากกระเป๋าเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเรากุ้นค่ะอันนี้เป็นผ้ากุ้นนะคะซึ่งเราจะกุ้นขอบปากกระเป๋าอันเนี้ยโดยรอบเหมือนชิ้นหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวเอสขอเย็บกุ้นให้เรียบร้อยก่อนละกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันค่ะค่ะขั้นตอนนี้กุ้นเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูด้านในเนาะก็กุ้นปกติเลยนี่แหละค่ะกุ้นเสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆสอยก็ได้หรือว่าจะพับเย็บก็ได้นะคะเดี๋ยวเอสจะมาติดซิปกระเป๋ากันเนาะซึ่งอันนี้เป็นซิปซึ่งซิปที่เอสแนะนำไว้ตะกี้ว่าอยู่ที่ประมาณ6นิ้วนะคะเอสขอรูดหัวซิปออกก่อนเลยแล้วเนาะแล้วก็ฉีกซิปให้มันสุดปลายที่เราหุ้มไว้นะคะเพราะว่ากระเป๋าใบนี้ปากมันจะเล็กนิดนึงเพราะฉะนั้นซิปเนี่ยเวลาจะติดค่อนข้างจะยากหน่อยนะคะแต่ว่าเวลาติดให้เพื่อนๆจับให้อยู่ในรูปลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือหัวซิปนะเดี๋ยวเอ็ดให้ดูใหม่เนาะอันนี้คือซิปนะคะถอดหัวซิปออกมาก่อนเลยอันดับแรกพอเราถอดหัวซิปเสร็จปุ๊บจับอย่างนี้นะคะ สังเกตดูนะคะว่าเอสได้วางซิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอยซิปกันนะคะ ซึ่งเย็บปกติเลยที่เราเคยสอนกันเนาะ แล้วก็พอเราเย็บซิปเสร็จปุ๊บค่อยใส่หัวซิปทีหลังนะคะ ค่อยๆจับให้อยู่ในรูปลักษณะนี้นะคะ เราจะเย็บในลักษณะเหมือนเดิมเลย เย็บซิป ด้นถอยหลัง ในลักษณะติดซิปคือไปด้านหน้า1ก้าวนะคะ แล้วเราก็จะเย็บซิปอย่างเงี้ยโดยรอบนะคะ แล้วก็สอยลิ้นซิปด้วยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้ติดซิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใส่หัวซิปกัน ซึ่งซิปพวกนี้มันจะเป็นหัวซิปถอดได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นให้เราเย็บให้เรียบร้อยก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราค่อยใส่หัวซิป ซึ่งถ้าได้เช็คฟันซิปนะคะ จับประกบอย่างเงี้ย ซ้ายขวาให้มันเท่ากัน ซึ่งอันนี้เป็นหัวซิป ให้เราใส่จากหัวตรงเนี้ย กิบซ้ายกิบขวาเลยนะคะ สไลด์ให้มันเท่ากันนะ จับอย่างนี้นะคะ ซ้ายขวา แล้วก็สไลด์ซิปไปเลยค่ะ ก็อยู่ในรูปลักษณะนี้นะคะ พอเราเย็บซิปเสร็จแล้วปุ๊บ สังเกตปลายซิปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผ้าเนี้ยมาสอดหุ้มกัน แล้วเราก็ใช้มือสอยเลยค่ะ สอยให้เรียบร้อยเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ มันเป็นทรงกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นซิปเนาะ และซึ่งเอสติดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือชิ้นตัวกระเป๋านะคะ อันนี้ชิ้นฝา เดี๋ยวเราจะเอาฝาเนี่ยมาสอยติดกับตัวกระเป๋ากันนะคะ อันนี้เป็นชิ้นหลังนะคะ ฝาตัวเนี้ยเอสได้ตกแต่งลูกไม้ สอยติดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราวางประกบอย่างนี้ พอเราวางประกบอย่างนี้เสร็จนะคะ ให้เพื่อนๆสอยโดยรอบเลย สอยจากด้านล่างเลยนะคะ วนกลับมาให้มันแข็งแรงนะ เช็คซ้ายขวาให้มันเท่ากันนะคะ เนี่ยค่ะ สอยโดยรอบเรียบร้อยเลยนะคะ พอสอยเสร็จเดี๋ยวเราจะมาติดแป๊กแม่เหล็กกันค่ะ ค่ะ อันนี้ผลงานเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเป๋าเนาะ อันนี้ติดซิปเรียบร้อย ปิดลิ้น ปิดกระดุมแป๊กเรียบร้อย อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ที่ได้สอยติดเรียบร้อยแล้ว กระเป๋าใบนี้ใส่อะไรได้บ้างคะ พวกบัตรเครดิตพวกนี้เนาะ ใส่ไปเลย เป็นปึ้งได้เลยนะคะ ใส่บัตรเครดิต หรือไม่เราก็จะใส่ตังไปเลยก็ได้นะคะใส่เข้าไปเลย เพราะกระเป๋าใบนี้มันไซส์จุใจเลยอะค่ะ แล้วเราก็ปิดซิปไปเลยนะคะ ติดซิปปุ๊บ ปิดกระดุมแป๊กได้เลย เป็นไงคะ ผลงานกระเป๋าไซส์มินิมินิ น่ารักน่ารักนะคะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะ
เป็นไงคะ ชอบกันไหมคะ คลิปนี้มันน่ารักจริงๆนะคะ ยังไงทำตามเอสนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดถูกใจ กด Subscribe กดติดตามด้วยค่ะ